ดึงขา <laughs> มองไม่เห็นเลย ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายบักหำน้อย หำน้อยเอ้ยลูกหลาฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ดึงขาน้อยดึงขาน้อย <laughs> นอนลงนอนลง นอนลง นอนลง นอนลงเดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำ อืมมีหลายมาไกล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  ขาสั่นๆย่างได้ไก่แค่ มาเด้อมาเด้อ มามามา เล่นน้ำน้ำเลิกเด้อ มาลูกมาตกน้ำบอมแปมได้มา มาโคอี เจอน้ำแล้วร้อนจัดมามาลูกมามา ตกห่วยเพื่อนเด้อมานี่มานี่ เร็วเร็วเร็ว เข้ามาลูกมามาโคอีมา มามาพอแล้วขึ้นมา <laughs> เห็นไหมคะท่านผู้ชม สีสันมานี่มา ร้อนมาก มาตามกลุ่มแพะ มาเร็วเร็วเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา พอแล้วขึ้นมา อย่าลงไปเลิกนะ มามาขึ้นมาลูก เร็วเร็วเร็วเอา ขึ้นมา โอ้ยบอกให้ขึ้นมาขึ้นมา เร็ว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  ร้อนมาก เสาหับเสาโหเลย